ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ <coughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับผม นะครับ นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรนะครับมาคำนวณหวย นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็จะเป็นสูตร สามตัวบนตรงนะครับ ชุดเดียวนะครับ แม่นๆนะครับ ก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับ สูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ นะครับผม ก็จะเป็นสูตรใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ สูตรสามตัวบนนะครับก็จะมีหลายสูตร นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเลือกดูเลือกชมกันนะครับผม นะครับ นะครับสูตรนี้นะครับผมเราจะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักหมื่นนะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ นะครับแล้วก็หลักแสนนะครับบวกหลักแสนนะครับบวกหลักหมื่นนะครับบวกหลักพันนะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับบวกหลักสิบล่างนะครับแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับ แล้วก็หลักพันนะครับบวกหลักสิบล่างนะครับบวกกันสามครั้งนะครับผมสิบล่างนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับผมแล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะครับ บวกกันสองครั้งนะครับผม นะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับ แถวที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการคำนวณหลักร้อยนะครับผม แถวที่สองนะครับการคำนวณหลักสิบนะครับแถวที่สามนะครับการคำนวณหลักหน่วยนะครับผม นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับผม หลักแสนนะครับ หลักแสนก็คือเลขสี่ นะครับ บวกหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็คือเลขเก้านะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับร้อยบนก็คือเลขเจ็ดนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือเลขหกนะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างก็คือเลขแปดนะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่ง คงที่นะครับ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ สี่บวกเก้าบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกหกบวกแปดบวกหนึ่งนะครับ นะครับก็จะได้ สี่สิบสอง นะครับ นะครับก็จะได้เลขสองนะครับผม นะครับเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปก็คือหลักแสนนะครับหลักแสนก็คือเลขสี่ นะครับบวกกันสองครั้งนะครับผม แล้วก็บวกหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็คือเลขเก้านะครับ แล้วก็บวกหลักพันนะครับหลักพันก็คือเลขหนึ่งนะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับร้อยบนก็คือเลขเจ็ด นะครับบวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือเลขหกนะครับ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมสี่บวกสี่บวกเก้าบวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกหกบวกหนึ่งนะครับผม นะครับ ก็จะได้ สามสิบสอง นะครับ ก็เฉพาะเลขสองนะครับก็คือหลักหน่วยนะครับผมนะครับ อันนี้คือหลักร้อยนะครับผมอันนี้คือหลัก หลักสิบนะครับผมนะครับ ต่อไปนะครับหลักพันนะครับหลักพันที่จะนำมาบวกกันหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับ ก็คือเลขหนึ่งนะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับสิบล่างก็คือเลขหกนะครับ บวกกันสามครั้งนะครับผม นะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลขแปดนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้ในหลักหน่วยนะครับ ก็คือ หนึ่งบวกหกบวกหกบวกหกบวกแปดบวกแปดบวกสองนะครับ ก็จะได้สามสิบเจ็ดนะครับผม นะครับก็เอาเฉพาะเลขเจ็ดนะครับก็คือหลักหน่วยนะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับผมก็คือ สอง สอง เจ็ดนะครับ นะครับชุดเดียวนะครับผมตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผม หลักแสนนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับใน หาผลลัพธ์ในหลัก ร้อยนะครับผม ก็คือเลขห้านะครับ บวกหลักหมื่นนะครับผมหลักหมื่นก็คือเลขแปดนะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับร้อยบนก็คือเลขสองนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ นะครับแล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือเลขศูนย์นะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะครับผมหน่วยล่างก็คือเลขหกนะครับ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักร้อยนะครับผม ก็คือ ห้าบวกแปดบวกสองบวกสองบวกศูนย์บวกหกบวกหนึ่งนะครับ ก็จะได้ยี่สิบสี่นะครับผม นะครับก็คือเลขสี่นะครับเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับที่จะนำมาบวกกันหาผลลัพธ์ในหลักสิบ นะครับ ก็คือเลขห้านะครับ บวกกันสองครั้งนะครับผม แล้วก็หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นก็คือเลขแปดนะครับผม แล้วก็หลักพันนะครับหลักพันก็คือเลขเก้านะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับร้อยบนก็คือเลขสองนะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับสิบล่างก็คือเลขศูนย์นะครับ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้ในหลักสิบนะครับ ห้าบวกห้าบวกแปดบวกเก้าบวกสองบวกศูนย์บวกหนึ่งนะครับ ครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ สามสิบ ครับ ก็จะได้เลขศูนย์นะครับผม ครับ เอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับผมก็คือเลขศูนย์นะครับผม ต่อไปนะครับหลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลขเก้านะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับสิบล่างก็คือเลขศูนย์นะครับบวกกันสามครั้งนะครับผม นะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลขหกนะครับ บวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้ในหลักหน่วยนะครับผม นะครับเก้าบวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกหกบวกหกบวกสองนะครับ ก็จะได้ ยี่สิบสามนะครับผม ก็คือเลขสามนะครับเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับผม นะครับ นะครับผลที่ออกนะครับผมก็คือ สี่ศูนย์ สามนะครับ นะครับชุดเดียวนะครับผมตรงๆนะครับ สูตรนี้ก็ไม่ยากนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมลองคำนวณดูนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ นะครับผม สูตรนี้ก็จะบวกเยอะหน่อยนะครับผมตัวเลขนะครับ ต่อไปนะครับผม หลักแสนนะครับที่จะนำมาบวกกันกับหลักหมื่นนะครับผม หาผลลัพธ์ นะครับในหลัก ในหลักร้อยนะครับผม นะครับก็คือ เลขเจ็ดนะครับ บวกหลักหมื่นนะครับผมหลักหมื่นก็คือเลขแปด นะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับร้อยบนก็คือเลขศูนย์ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ นะครับผม ตัวนี้จะเป็น นะครับตัวนี้จะเป็นหลักสิบบนนะครับ นะครับผม นี่นะครับ นะครับตัวนี้จะเป็นหลักสิบบนนะครับไม่ใช่หลักหลักร้อยบนนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ สิบนะครับผม สิบนะครับผม ต้องขออภัยท่านผู้ชมเป็นอย่างมากเลยนะครับ นะครับสิบบนสิบบนนะครับผมไม่ใช่หลักร้อยบนนะครับ นะครับ นะครับผมหลักสิบบนนะครับก็คือเลขศูนย์นะครับ นะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับสิบล่างก็คือเลขเก้านะครับผม แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลขสี่นะครับ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมใน หลักร้อยนะครับ นะครับผม ก็คือ ยี่สิบเก้านะครับผม นะครับก็คือเลขเก้านะครับ นะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนนะครับที่จะนำมาบวกกันหาผลลัพธ์ใน หลักสิบนะครับ ก็คือเลขเจ็ดนะครับ บวกกันสองครั้งนะครับผม แล้วก็บวกหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็คือเลขแปดนะครับ บวกหลักพันนะครับหลักพันก็คือเลขหนึ่งนะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนนะครับผม ต้องขออภัยท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสิบบนเหมือนกันนะครับ นะครับ ไม่ใช่หลักร้อยบนนะครับผม ต้องขออภัยท่านผู้ชมเป็นอย่างมากเลยนะครับ นะครับสิบบนนะครับผม นะครับ สิบบนนะครับแล้วก็จะเป็นสิบล่างนะครับ ก็คือเลขศูนย์นะครับผม นะครับเลขศูนย์ นะครับเป็นสิบบนนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็สิบล่างนะครับผมสิบล่างก็คือเลขเก้านะครับ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ หลักแสนหลักแสนนะครับหลักหมื่น หลักพันสิบบนนะครับสิบล่าง แล้วก็หนึ่งคงที่นะครับ แล้วก็หลัก หลักแสนหลักหมื่นสิบบนนะครับ สิบบนสิบบนนะครับก็คือเลขศูนย์นะครับแล้วก็ สิบล่าง หน่วยล่างนะครับผม นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม นะครับบางทีก็บวกเยอะไปหน่อยนะครับ ก็หลงหน้าหลงหลังนะครับผม นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก หลักสิบนะครับผม ก็คือ สามสิบสามนะครับ ก็เฉพาะเลขสามนะครับผมนะครับก็คือหลักหน่วยนะครับ ต่อไปนะครับหลักพันนะครับที่จะนำมาบวกนะครับกับหลักสิบล่างนะครับ หาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับผม นะครับก็คือเลขหนึ่งนะครับ บวกสิบล่างนะครับสิบล่างก็คือเลขเก้า เลขเก้านะครับบวกกันสามครั้งนะครับผม นะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลขสี่ นะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ในหลักหน่วยนะครับผม นะครับ ก็คือ สามสิบแปดนะครับ นะครับสามสิบแปดนะครับผมเราก็จะได้เลขแปดนะครับผมหลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับผมก็คือ เก้า สาม แปด นะครับ เป็นงวดที่แล้วนะครับ นะครับชุดเดียวตรงๆเลยนะครับผม นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ บางทีก็มีผิดพลาดนะครับผม นะครับตัวเลขมันก็เยอะนะครับบางทีก็ บวกลงหน้าลงหลังนะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่สิบหกนะครับมีนาคมนะครับพศสองพันห้าร้อย หกสิบสามนะครับ มาดูต่อเลยนะครับผมจะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียง การคำนวณนะครับผมก็ไม่อาจจะรู้ได้นะครับ สูตรทุกสูตรนะครับที่ทำมานะครับก็ไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกัน นะครับ นะครับหลักแสนนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับก็คือ เลขแปด นะครับ บวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลขเจ็ดนะครับ บวกหลักสิบบนนะครับผม สิบบนนะครับสิบบนก็คือตัวนี้นะครับผม ก็คือเลขสามนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับสิบล่างก็คือ เลขเก้านะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลขแปดนะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่ง คงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมในหลักร้อยนะครับ ก็คือ สามสิบเก้านะครับผม ก็เอาเฉพาะเลขเก้านะครับก็คือหลัก หลักหน่วยนะครับผมได้สามสิบเก้านะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนนะครับหลักแสน ก็คือเลขแปดนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ หาผลลัพธ์นะครับในหลักสิบนะครับผม แล้วก็บวกหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็คือเลขเจ็ด แล้วก็บวกหลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลขห้านะครับ แล้วก็บวกหลักสิบบนนะครับสิบบนก็คือตัวนี้นะครับผมก็คือเลขสามนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับสิบล่างก็คือเลขเก้านะครับ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้ในหลัก สิบนะครับผม นะครับก็คือ สี่สิบเอ็ดนะครับผม สี่สิบเอ็ดนะครับก็จะได้เลขหนึ่งนะครับผม นะครับในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับที่จะนำมาบวกกันหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับก็คือ เลขห้านะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับสิบล่างก็คือเลขเก้านะครับ บวกกันสามครั้งนะครับผม นะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลขแปด นะครับ บวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็บวก สองคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ นะครับก็คือ ห้าสิบ นะครับผม นะครับก็จะได้เลขศูนย์นะครับในหลักหน่วยนะครับ นะครับได้ทั้งหมดสามตัวนะครับผมเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับผม นะครับก็รอผล นะครับ ในงวดวันที่สิบหก นะครับมีนาคมนะครับพศสองพันห้าร้อย หกสิบสามนะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตร นะครับ สูตรทุกสูตรนะครับที่ทำมานะครับก็ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันฟรีๆนะครับ นะครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามรับชม นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับบางทีก็ ตัวเลขมันเยอะนะครับก็บวกเยอะนะครับบางทีก็ หลงหน้าหลงหลังเหมือนกันนะครับ นะครับ ผลที่ได้นะครับผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามสูตรเป็นไปตามตัวเลขที่บวกเท่านั้นนะครับผม นะครับ ก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ